จึงไม่สามารถมาเป็นประธานในพิธีมอบทุนการศึกษาปตท.การเสริมสร้างความรู้และความมั่นคงทางด้านการศึกษา ถือเป็นพื้นฐานสำคัญ ได้มีโอกาสอยู่ในสังคมมีความเจริญก้าวหน้าในสังคม
ทองณัฐพลอุบลรัตน์ สิทธิชัยอิสระ ภัคนันท์ วีรพัฒน์จันนิ่ม
มีทรัพย์
ณัฐพร
แต่หนูมีทรัพย์จริงป่ะ
อุตมมุนี
ถึงดีไหมเก่งไหม เด็กเก่งเหมือนกัน
ดวงนภารอดรม วาริดา ยีมะหมุ วิสิตศักดิ์ ยีหมัดเสน ยุพาพรชัยรัตน์
ทานข้าวกับอะไร ตัวโตจัง
โชติ พงศกร หมัดพะวงศ์ ชัยมนต์ จักกฤษ ทองจันแก้ว มัลลารี ชโรจน์ วันเฉลิมทองช่วย ภานุชูโชติ วนิดา
มอบทุนให้ลูกๆในวันนี้ นะคะตอนนี้ตากล้องก็มาจากหลายช่องด้วยกัน นะคะยิ้มหวาน
อาศัยเฮาร่มรื่นชื่นชีวา ขออวยหา แด่ผู้คอยหวังดีมีเมตตา แด่ผู้
ปฏิพัฒน์พิทักษ์ เกษวดี อุบลวรรณา มาสุรากูล นูรีซา ดาเละ ซัลมาเทพวาริน